ช่วยด้วยสิ
นะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็มาอยู่ผมนะฮะ Snack Gamer TV นะครับวันนี้นะฮะผมก็จะมา สอนนะครับวิธีทำ เจ้า End CryStal นะครับผมนะเจ้าตัวนี้นี่แหละนะครับผมนะซึ่งผมบอกไว้ก่อนเลยว่า วิธีการนี้ไม่ต้องพิมพ์นะครับผมนะผมบอกไว้เลยว่าไม่ต้องพิมพ์นะครับย้ำนะว่าไม่ต้องพิมพ์นะฮะก็ นะครับสำหรับวิธีนี้ไม่ต้องพิมพ์เลยนะครับผมนะไม่ต้องพิมพ์แบบให้ยุ่งยากนะฮะก็ คือเราวางก็วางได้เลยนะครับผมนะแบบนี้เลยก็ได้นะครับผมนะโอเคก็ นะครับก็สำหรับเจ้าตัวEnd CryStal นะครับผมก็จะเป็นแบบ มันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าไงอะสามารถชุบชีวิตมังกรได้นะครับผมนะหรือว่า คือพูดง่ายๆคือหัวใจมังกรนั่นแหละทุยนะไม่แน่ใจนะใช่เปล่านะผมคือง่ายคือชุบชีวิตมังกรนั่นแหละนะครับสำหรับ เจ้าตัวEnd CryStal นี้นะครับผมนะไม่รู้ถ้าผมแบบว่าอ่านผิดอ่านถูกไปก็ต้องขออภัยนะครับผมนะโอเคนี่ก็ผมจะบอกไว้อย่างหนึ่งเลยว่า เจ้าอันนี้เจ้าอันไอ อันนี้แหละนะครับไอเจ้าลูกเต๋านี้มันจะสามารถวางได้ใน obsidian กับ bedrock นะครับผมนะสามารถวางได้แค่2อันนี้เท่านั้นนะครับผมนะพื้นคือพื้นธรรมดานี่วางไม่ได้นะสมมติ โอเคเนี่ยพื้นธรรมดาเนี่ยผมวางไม่ได้เลยเนี่ยผมนะก็ต้อง ใส่ obsidian ก่อนนะครับหรือว่า bedrock ก็ได้นะครับผมต้องวาง bedrock หรือ obsidian ก่อนนะครับผมถึงจะสามารถ วางมันได้แบบนี้นะครับผมก็ง่ายๆนะฮะก็ผมจะบอกไว้เลยนะครับผมก็ผมจะมาสอนนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผมนะคือนี่มาดูตรงนี้กันก่อนเลยนะครับผมสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยแผ่นรองก็จะไม่เห็นเลยนะครับผมวิธีการทำไม่ให้เห็นแผ่นรอง obsidian หรือว่า bedrock ก็ให้ท่านผู้ชมขั้นแรกเอา obsidian หรือว่า bedrock ก็ได้วางไว้ วางไว้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็วางเจ้าตัว End CryStal นะครับผมวางไว้อย่างนี้แล้วก็ประนีประนอมหน่อยนะผมก็กดค้างตรง bedrock ทุบมันไปนะผมนะทุบไปแล้วก็เอาบล็อกหญ้าหรือบล็อกอะไรที่แล้วแต่คุณเลยอ่ะมาปิดหรือว่ามาตกแต่งได้นะใส่ไประวังไปกดไอ้ตัวลูกเต๋านะผมนะพอกดแล้วมันระเบิดทันทีเลยนะผมอย่าไปโง่นะครับผมนะโอเคก็นี่ง่ายๆนะผมนี่แค่นี้แหละนะครับผมโอเคก็ <laughs> นะก็ถ้าชอบคลิปลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าอยากให้เพื่อนๆรู้หรือว่าอยากให้ทุกคนหรือว่าคนอื่นๆรู้ก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆดูกันด้วยเนี่ยผมจะได้รู้ว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันวางไงเนี่ยผมนะโอเคก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม โอเคก็สวัสดีครับ เย้ ปุ้ม